วันนี้เดี๋ยวเราพามาทุกคนมาลองกล่องเดิมนะผมเป็นกล่องเดิม remap นะทุกคนนะในระยะทาง1,000 เมตรนะเฮ้ยของก็ตอนนี้มันยังเดินเบาไม่อยู่นะทุกคนนะไม่รู้ว่าจะจูนยังไงให้มันเดินอยู่ เนี่ยก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มันก็เดินดีอยู่นะทุกคนแต่ว่า ไปแล้วจ้า
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่น่ารักทุกคนเนี่ยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราพามาทุกคนมาลองกล่องเดิมนะผมเป็นกล่องเดิม remap นะทุกคนนะในระยะทาง1,000 เมตรนะเฮ้ยของแรว่ะ เฮ้ย ท่านผมเจอของแรว่ะ เอาใส่ใจบอกมาเนี่ย นะฮะ ก็ตอนนี้มันยังเดินเบาไม่อยู่นะทุกคนนะไม่รู้ว่าจะจูนยังไงให้มันเดินอยู่เพราะว่า หัวฉีดตอมใหญ่นะทุกคนนะเพราะว่าถ้าเอาไปเอาหัวฉีดนั่นมา แต่โรมันไม่อยู่ในของทีมซิ่งนะทุกคนนะแล้วจูนมาแล้วล่ะแต่ลองใส่ API ดูเฉยๆว่ามันจะเดินเบาอยู่มันพูดว่าเดินเบาอยู่แต่ว่ากล่องเดิมมันเดินเบาไม่อยู่นะทุกคนนะ ครั้งที่แล้วเรามันจูนแม่งเดินเบาอยู่แต่ว่าตอนนี้มันเดินเบาไม่อยู่ผมก็งงเหมือนกันมันเป็นอะไรของมัน เออแดกเลยสัส ทำไมเดินเบาไม่อยู่อะ ไม่รู้ว่าวาล์วรั่วหรือเปล่าหรือว่า จะไปตั้งวาล์วให้มันชิดให้มันดีกว่านี้นะอันนี้ก็ไม่แน่นะแต่ว่าไปแกะดูแต่วาล์วรั่วกูไม่รู้ว่ามันจะรั่วจริงไหมวะ
ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปของผมนะ ผมก็มาเล่นเกมอันนี้นะผมเป็นเกมเสือของไลน์แอด BP Slot 168นะทุกคนดูดิ นี่เฮ้ยไอ้ซ่าแตกแล้ว ยัดเคยังไม่ทันทำอะไรเลยนี่กด auto ไว้นะทุกคนนะ ดูดิ ค่ายนี้สุดจริงนะทุกคนนะ@BP Slot 168อะทุกคนมีบริการ transfer ผ่าน True Money Wallet และรองรับแอปทุกธนาคารนะทุกคนนะ และสำหรับสมาชิกใหม่นะทุกคนนะยังได้รับ 100 เครดิตสำหรับ 100 ท่านนะทุกคนนะ แต่ถ้าใครไปไม่ทันก็ไม่ต้องเสียใจไปทุกคน ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆ รอไว้อยู่นะทุกคนนะ ก็ไปถามแอดมินนะทุกคนนะก็อย่าลืมแล้วกัน @BP Slot 168 ทุกคนไป
ก็ต้องถอดฝาออกมาดู
นั่นแหละแต่มันไม่รั่วนะมึง เฮ้ยหรือวาล์วฉีกวะ หรือวาล์วมันฉีกวะ กูรู้แล้ว
ทำไม
วาล์ว
เอาชนเหรอ
ชนรอบสูงทีนี้ปั๊บ พอขี่ไปเรื่อยทีมันชนแบบสะกิดเฉยๆนะ
ต้องถอดเช็คมาดู
เออ
เอากลับบ้านก่อน
แล้วทีนี้มันก็ทำให้มันรู้มันยังไงอะ นั่นแหละก็ต้องดู
อาจจะแบบรั่วหรือเปล่า
แล้วมันก็เดินเบาไม่อยู่เพราะว่ามันขี่
แต่ใส่ยังไงมันก็เดินอยู่นะ แต่มันเดินแรงไง มันเลยอยู่หรือเปล่า เพราะว่ามัน
แต่ว่าใส่อย่างนี้มันก็เดินอยู่นะมึง
นั่นไง
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
มันก็อยู่แต่มันเบาไง
นั่นแหละ
นั่นไง
อะไรของมันวะกูงง
ก็ต้องให้พี่นัทมาจูนดู
เกี่ยวกับ API ตอนแรกเดินกระแทกก็อยู่นะ
ดูเหรอ
อยู่ ต้องรอพี่นัทอย่างเดียวทุกคนไปลองกันเลย น่าจะไม่เป็นไรมากหรอกมั้ง แต่มันก็ยังขี่ปกตินะทุกคนถ้าวาล์วรั่วกำลังอัดมันน่าจะไม่มีแล้ว ถ้ามันเขกยังว่าจะรั่วจริงๆนะมันผมว่ามันคงจะสตาร์ทไม่ติดอ่ะใช่ไหมล่ะ คือมันอาจจะซึมก็ไม่ขนาดนี้ก็เดินซึมก็ไม่ถึงกับเดินเบาไม่อยู่แล้วทุกคน ผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรแบบว่าผมว่าจะแกะ ตั้งวาล์วใหม่อยู่แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับตั้งวาล์วแต่ผมจะตั้งไว้เฉย ให้มันแบบสมส่วนกันนะ ประมาณนั้น วันนี้ก็มาลองกัน ลงทะเลยังไม่หาอยู่ ก็ไม่รู้ว่ามันจะแรงหรือเปล่านะเพื่อนๆผมว่า แล้วแบบนี้ที่ทำมามันแรงแค่ตอนต้นๆนะทุกคน ตอนที่จูน API ใหม่ๆเลยแหละแล้วผมให้พี่นัทจูนอีกเพราะว่าต้นมันยังไม่ดีเท่าไหร่ นั่นแหละผมก็เลยให้พี่นัทจูนตั้งแต่จูน API ตอนทำหลังทำ54แบบประมาณสัก4 เดือนไปมามันไม่ดีมันไม่ได้เลยทุกคน หลังเรากลับมาจากเนี่ยภูทับเบิกว่า API ผมแม่ง ค่อยผ่านตอนนี้ก็ระดับเนี่ย โอ้ กูท้อว่ะ แต่ถ้าดูมันก็ปกตินะทุกคนดูดิ ก็มันก็รับเกียร์ดีอยู่นะทุกคนแต่ทำไมมันเดินเบาไม่อยู่เลยประเด็น น่าจะเกี่ยวกับการ remap นะทุกคน แต่วันนั้นผมเอาไฟล์ทีมใส่มันก็เดินไม่อยู่ มีสองอย่างถ้าวาล์วไม่รั่วตอนนี้ผมว่าวาล์วไม่รั่วหรอกแต่ว่าอาจจะเป็นอยู่กับที่กล่อง remap นะทุกคนนะ ใช่เพราะว่า มันน่าจะหนาเกินไปหรือบางเกินไปแล้วมันเดินเบาไม่อยู่อะทุกคนใช่ประมาณนั้น เพราะว่าเบิ้ลตัดมันก็ใสๆเลยนะทุกคนเนี่ยเบิ้ลตัดมันยังใส่เบิ้ลตัด เนี่ยก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็มันก็ได้อยู่นะทุกคนผมว่า ไปจ้ามาแล้วจ้า มันก็เดินดีอยู่นะทุกคนผมว่า เนี่ยเสียงมันก็ใสๆอ่ะ มันขึ้นไวนะทุกคน มันเต็มอยู่ท้ายมันเต็มทุกอย่างเอาดับอีกแล้ว มันเต็มนะทุกคนนะแต่ไปมาแบบถ้า งงตรงนี้อย่างเดียวทำไมมันเดินเบาไม่อยู่แค่นั้นเอง น่าจะเป็นเพราะกล่องแหละไม่ผมไม่ซีเรียสอะไรหรอกแต่ว่า ซีเรียสตรงที่มันเดินเบาไม่อยู่อ่ะ ขี่ไปขี่มาแม่งอยู่ดีอยากเล่นเกมดับก็ดับ ลงทะเลหลายรอบมากเลยเรื่องนี้ ดับอีกแล้ว ไอ้เหี้ยกูท้อว่ะ น่าจะเกี่ยวกับกล่องว่ะท่าน น่าจะเกี่ยวกับกล่องว่ะ API แม่งเดินกระแทกอะยังเก่าอะเดินอยู่ แต่ว่าเดินพอเดินอย่างนี้แม่งเดินไม่อยู่ กูว่ามันทำมามันทำเดินหอบใช่ไหม ทีนี้แม่งเดินหอบแม่งรอบไม่สูงไง ทีนี้แม่งก็เดินไม่อยู่ แล้วถ้าทำแบบรอบธรรมดามันรอบเดิมอยู่แล้วแม่งก็เดินอยู่ของมึงมันรอบเดิมไม่ใช่บอตอนนั้นน่ะ ตอนที่โยนไฟล์มึงใส่อ่ะ โยนไฟล์มึงใส่ครั้งหนึ่งอ่ะ
โยนใส่ตอนไหนวะ
ตอนที่จะมากันเนี่ย
ใช่
เดินรอบเดิมเหรอ โยนไฟล์มึงใส่ยังเดินหอบเลยเฮีย
เดินรอบเดิมอยู่แต่ลดน้ำมันแล้วไง
เออรถน้ำมันมันเป็นเพราะรถน้ำมันก็มีส่วนทุกคน
ก็แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นไฟล์ที่เคยใส่แต่ก่อนนั่นแหละไฟล์ที่พี่นัทจูนเก็บไว้อะ ไฟล์ที่จูนใส่รถกูอะตอนที่ทำตอนนั้นอะ
ก็ลูกเดียวกันหัวฉีดก็เดียวกันทำไมเดินเบาไม่อยู่
หัวฉีดตอนนั้นก็ 10B
ลูกก็54
ปั๊มที่ก้อนเดียวกันเลย
เออแม่งเดินเบาไม่อยู่กูงงหมดละไอ้เหี้ย
ลองแกะเช็คหัวเลย
แล้วกลับบ้านไปแก่เช็คหัวดูทุกคนกูก็ไม่อยากแก่เลยเหี้ยกูขี้เกียจ เออ แต่แก่มาน่าจะดีกว่านี้ โอ้ร้านไข่หอม เขาจะด่ากูไหมเนี่ย ไปแล้วจ้า เหมือนจะตัดแต่ไม่ตัดอะไรวะ งงไปหมดแล้วไอ้เหี้ย รถกูมันเป็นอะไรเนี่ย โคตรท้อ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละทุกคน กิน GPS ไม่ขึ้นว่ะ มาลองกล่องติด GPS remap แล้วทุกคนน่าจะ เกี่ยวกับรอบเดินเบาด้วยแล้วก็ลองแกะไอ้นี่ออกมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยกัน ทำอะไรแกะฝาออกมาดูแป๊บนึงแล้วกันไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ไว้ก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันไป